ย่านเด้ ย่านนี้ว่าเอื้อยเท่า
กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะมื้อนี้ออนสาวลาวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไป เจอสหัสในรอบเกือบปีเนาะเพียงเนาะเกือบแต่ยังยังบ่ทันได้ฮอดปีเนาะแต่ว่าเราสิไปเจอเพิ่นก็ บ่ได้เจอกันก็เฮิงแหละเนาะเออเว้าก็ไปก็บ่ได้เจอกันก็เฮิงแล้วมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปเจอสหัสเนาะ เราก็แต่งตัวเรียบร้อยเนาะ ลางานหนึ่งวัน ออนไปก็คือไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อของ จะกลับบ้านเนาะเพียงเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งนำกันว่าออนสินั่งรถสายใดไปเนาะเพียงเนาะบ่ฮู้ว่าสินั่งแท็กซี่บ่คือหยังเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแรงมาก ไปรับชมรับฟังนำกันเด้อจ้าฝากติดตามออนนำเลยเด้อจ้า ตอนนี้เฮาก็ฮอดหม้องที่เฮานัดกันกับเจฮาร์ดเนาะ เฮาเฮ็ดงานคนละหม้องแล้วก็นัดเจอกันอยู่หม้องเอื้อยพี่สาวของสหาเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเข้าไปเจอซุเพิ่นเนาะว่าซุเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เออมันคือเป็นมืดๆเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งว่าเขาเจ้ากำลังเตรียมหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ นั่งคือนั่งรถแท็กซี่มาเนาะจากราชพฤกษ์สิบแปดมาฮอด อ่าเจริญกรุงเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะเกือบสองร้อย ไปเบิ่งกันว่าเจฮาร์ดอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีแต่พี่แต่น้องเนาะอยู่เทิงๆนี่เนาะ จ๊ะเอ๋มีสาวหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ้าเหอะ อันนี้มี จ๊ะเอ๋ นี่เจฮาร์ด สบายดี สบายดีจ้าทุกคน ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
วันนี้กินค่ะเดือนละครั้ง
นี่เจฮาร์ดไม่ได้เจอกันตั้งนานเกือบปีแล้วเนาะ
กินน้ำจิ้มหวย
เจฮาร์ดหายไปใช่มา
ทำงานค่ะ
เอฟ ซี ถามหาอยู่เด้อ
นี่อะไรอ่ะโคโยตี้เหรอ แมน กินกุ้งเต้นนะกุ้ง มีของสูตรเด้
มีปลาเผาเนาะเพิ่นซื้อปลาเผามากินกัน
เจ้าผู้เคยสื่อกับบ่ขายเสียงลงเลยค่ะที่รังกับ
มึงบ่ต้องเอา
ฮะ
บอเพราะว่ามีเสียงเพลง
เออ แล้วจะไม่ผัก <laughs> เจฮาร์ดเพิ่นก็สิแบบประมาณนี้เนาะ
เอาแล้วก็นอนนี่นะห้ามไปทำงานต่อนะ แม่แม่สั่งไว้นะ
แม่ มันไม่จบ
ฮะ
มันไม่จบหรอก
ไม่งั้นแม่ไม่จ่ายเบียร์แล้ว
แม่ต้องจ่าย แม่มีหลานแม่ต้องมีลูก
ใช่เอ๋ นี่คือลูก นี่ลูกของเซียวเนาะนี่ บ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆลูกสวัสดีค่ะลุงป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก็เร็ว
สวัสดีค่ะลุงป้า อันนี้ลูกครึ่งลาวไทยเนาะพี่น้อง
เออแมนแมนแมน
ลูกครึ่งลาวไทยเด้อ นั่นแหละ <laughs>
ว่าไอ้
เดี๋ยวจะมากินเมื่อ
ไปไหน
เมื่อน่ะ โอ้ นี่คือพี่สาวเจฮาร์ดเนาะ
เรียน มาให้แล้ว
ไม่ใหญ่
กินยังไงกิน
มีหยังกะได้มาได้พึ่งพาเพิ่น
น้ำมะนาวใส่น้ำมะนาว
สรุปแล้วกำลัง
ขยับได้เลยใช่ไหมยังกุ้งเต้นอะไรก็ว่า
แค่นี้คือน้ำมะนาวนะ อะไรของเขาอะ
เพราะว่าเขามีบักทองมีครบ
อันนี้คือโคโยตี้นะคะ โคโยตี้ประเทศไทย
อันนี้ของอะไรอ่ะนี่ไงเครื่องมันเนี่ย
มันมันยังเต้นได้ไหม
นี่ไงสองชุดมันมีสองชุดแม่
เออเต้นไม่ไหวแล้ว คือพอดีว่าเขาโดนพริกเขาเต้นไม่ไหวแล้วเขาแสบ แสบร้อนมาก
เอาทีละชุดไหมหมดเลยทีเดียวเหรอ
อ่ะก็ไงคนละชุดแม่
ไม่เททีเดียวหมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้เราต้องใส่หมดเหรอ
เจะ
ก็ใส่หมดสิคะคนละ
สิ
แล้วแต่แล้วแต่ลองดูลอง
ชุดค่ะ
สิคุกที่เดียวติเจ
ไม่ใช่หมายถึงไม่หมายถึงว่าอันนี้
จะบีบมังหน้าวหรือยังจะเจียว
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งแบบว่าต่ำบ้านเท่าเนาะจ้ะ
อือฮะ
แสดงว่ามุมนี้บ่มีบักนาว
อันนี้ เดี๋ยวเด้อ
มันมาด้วยกันกันนั่นแหละบีบแบบ
ไม่คนละชุด
มุมนี้บ่มีบักนาว
ตรงนี้ไม่มีมะนาวอ่ะ
เดี๋ยว นี่เรียกอะไรอ่ะ
อันนี้แหละน้ำยำมันนะ
น้ำมันใส่ไป
น้ำย่ำมันอะไรไง
ใส่หมดเลยได้ไหม
เออ
มันจะเปรี้ยวไป
เอาว่า
จับสวยแล้วนี่นะ
มันมีอันนี้น้ำปลาน้ำปลากับน้ำมะนาวเออ
อ่ะ โอเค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 
เอาของข่อยคือมีมังนาวตัว
เขากลัวว่าไม่เปรี้ยวแล้วเขาก็จะให้บีบเพิ่มไงเข้าใจไหม
เอา
ถ้ามันเปรี้ยวแล้วก็ไม่ต้อง
กินแล้วเลยข่อยเพื่อคือสิบ่ได้อ่ะ อันนี้หรอกเนาะ มันสิมันคือใส่จูบล่ะ
เขย่าเขย่าไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กุ้งเต้น
หอมไหม
เขาเรียกโคโยตี้แม่
แม่อยู่มุมลูก
อ๋อนี่ไงมะนาวอยู่นี่
ใช่
น่ะเห็นบอกให้ยังเบาอยู่
โอ้ย
ว่าอยู่ของข่อยคือมีมังนาวของเจ้าคือบ่มีมังนาว
พี่มังกรพี่มังกร พี่มังกรก่อนดีพี่มังกรก่อน
เออ เขาบีบลงแล้วนะ
เดี๋ยว
อ่ะ
มะนาวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวขอลองขอลอง
อ่ะเขยาเออเขยาเอา
เออลองมังกรนานนะก่อน
ขอลองก่อนรสชาติได้ไหมถ้าถ้าไม่ได้ก็บีบมะนาวเพิ่ม อยากให้ดู
อือหือ
โคโยตี้อ่ะโคโยตี้
โคโยตี้แต่ว่านางคงไม่ไหวแล้วนางเจอพริกไปกับมะนาว
อืม มัน สลบแล้ว
นางนอนสลบเลยตอนเนี้ย เราแต่ผู้ชายขึ้นเตียงอย่างเดียว
โอ้ย
แสบแสบอันนี้ก็เท่แล้ว
เออ
เป็นยังไง
อร่อย
จะบีบมังนาวลงอยู่เดียวขอไอ้
หรือว่าเปรี้ยวเปรี้ยวมันมันอาจจะมีน้ำมังนาวอะไรเจ๊
ไม่
ก็อยู่บอกมันมีน้ำมะนาวไม่
เปรี้ยวไม่ไม่ อันนี้มันคือน้ำยำเลยนะ
นี่
มันเปรี้ยวแล้ว
เออมันมีน้ำมะนาวด้วย
น้ำยำก็คือเปรี้ยวหวานไง
เออมันเปรี้ยวแล้วก็พอ
ถ้าคนถ้าคนกินไม่เปรี้ยวมันก็จะแค่นี้พอ
อันนี้มันเป็นยังไง เออเออ
เป็นไง
เราก็ตามน้ำมาแหละ อืมสรุปว่าของอืมอันนี้ก็เปรี้ยวมาก โอเค
เออก็เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
อันน้ำปลาไหม
ใช่
ถ้าคนกินไม่เปรี้ยวก็ไม่ต้องเติม
มันต้องมันต้องมีปลาไส้ตัน
พอดีแล้ว
ปลาไส้ตันคืออะไรอ่ะ
ดีแล้ว
ทำไมคือปลาไส้ตัน
นี่ไง
เป็นไงป่าเสร็จ
ปลาไส้ตัน
เดี๋ยวเราได้อะไรมาปลาเผาสอง
แค่นี้แหละจบแล้ว
มึงว่ากลับแล้วเหรอ
มี
แม่ไปไหน แม่
แล้วนึง
เออเออเออไปเร็วเออเออเออ ย่ามันเห็นกล้อง อันเนี้ยอันกูเจ้ากูจะสวัสดิ์บ่มามันห่วยบ่อันมามันสอบบ่กูโหลดแล้วนำหาเห็ด เบ่เท่านั้น
ซ้อม
บ้านซอกคือบ้านไผ
เดี๋ยวโทรถามก่อน
บ้านผู้นี้
มันหลับอ่ะ
ไปหาเจย
เอา
ไม่รับ
ข่อยนอนก็กินข่อยอยู่ก็อีจอย
หมดแล้ว
แต่อันนี้นะเป็นคนเหมือนสอบแต่พอแต่แม่เราจะไม่ <laughs>
ฮะ ล่าสุดเราตำ เราวัดเดี๋ยววันนี้
ตัดออกเลย
เอื่อยตื่นมาแกงหน่อไม้เนาะ ตั้งแต่เช้าๆพู้นตีห้า กับอุฮวก มันบ่เห็นปานใดเนาะ ฮะ ทำไร ตื่นเช้ามา
ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ แต่ละค่ะแต่ละ
<laughs> ถึงเวลาต้องทำภารกิจ นานๆทีเจอกัน
มาเดือนละครั้ง
มีร้านกาแฟ รองเท้าไม่พากันใส่หรอก
เอาดัง ดัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระวัง
บ๊ายบายนะเจ้ เราเจอกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นมีโซเฟอร์ส่วนตัว
เขียวๆนะ
เออ เพิ่นมีผู้บ่าวมาหาบเนาะ บ๊ายบาย หัวกันใหญ่กว่า มา เจ๊ บ๊ายบาย ฝนเศร้าพอดี